คอยค้นหาว่ารักคืออะไร ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้าง มองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว ที่มีเธอ จับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดนที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร รู้ว่าเพราะอะไรใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจมากมาย ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาวจนวันที่มีเธอจับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดนที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร รู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจมากมาย อยากรู้มันนานแสนนานค้นหาคำตอบอะไรไม่เคยเจอ ยิ่งค้นหาเท่าไรยิ่งไกลออกไปเท่านั้น ฉันต้องเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่นไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน ที่ยังคอยค้นหาว่ารักคืออะไร ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว
และนี่คือน้องๆนะฮะนักแสดงจาก Lovesick สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะฮะว่าพวกเขาเหล่านี้นะฮะเติบโตมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆจากการ support ของทุกคนตรงนี้นะฮะ วันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่เรามาส่งท้ายนะฮะโปรเจกต์นี้สำหรับ Lovesick สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วยกัน ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพ ความประทับใจนี้นะฮะไว้ในความทรงจำของเราตลอดไปค่ะ และแน่นอนนะฮะว่า วันนี้น้องๆนะฮะขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกับพี่ๆแฟนคลับทุกท่าน เพื่อเก็บความทรงจำเหล่านี้เอาไว้นะฮะให้อยู่กับพวกเขาตลอดไปค่ะเด็กๆเชิญด้านนี้เลยลูก โอเค